เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปต่อไปที่บ้านรักไทยนะครับ ไม่รู้ว่าจะผิดแผนจะไม่มีที่นอนอีกหรือเปล่า เป็นไง
เป็นยังไงอะไรอ๋อ
<laughs> นั่งรถยนต์สลับมอไซค์ของนั่งรถยนต์เวียนหัว
จากที่ EP ที่แล้วนะครับ เราเดินทางมาถึงแม่เสลียงแบบสมบุกสมบันนิดนึง เพราะว่าเราไม่มีที่นอนใช่ไหมครับ เราตั้งใจจะไปนอนที่แม่โอคุกิก็ ผิดคาดนิดนึง แล้วก็เดินทางมานอนที่แม่เสลียงนะครับ แม่เสลียงก็หาที่นอนจนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีนี้เราไปบ้านรักไทย ใช่ ทุกคนคิดว่าครั้งที่แล้วไม่มีที่นอนเพราะไม่จอง ครั้งนี้ต้องจองแน่นอน ไม่ครับ เราก็ยังไม่เข็ดนะฮะ แล้วก็เดินทางโดยการ มีเต็นท์หนึ่งหลังมีของนะครับ เดินทางกันต่อ แล้วก็หาที่นอนจะเป็นยังไงไปรับชมได้เลยนะครับผม
ตอนนี้เรามาถึงบ้านรักไทยแล้วนะครับ
คนโคตรเยอะเลย จอดไหนอะขี่ขึ้นไปบนนู้นไง นี่เห็นเต็นท์มั้ยน่ะ
น้อง โหเลี้ยวขึ้นนี่
ชันปะ
ชันอยู่
ตีขึ้นได้ไหม มาเที่ยวสวัสดีครับ ถ้าไม่ได้จอดรอนะ
ป้า หนูจำได้ที่เขา ที่ ชอบเดินผ่านมา
เออใช่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ชันมากอ่ะ
ล้มแน่พี่นิดมึง
โอ๊ยอย่าแช่งเขาสิป้า
ไม่ใช่เขาติดเนินแล้วน่ะแป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาติด
ขึ้นมาได้ปะล่ะ เอ๊ะแจ๋วยกไอ้โป้ให้มันหน่อย อ๋อไปจอดไหนล่ะ เอาเร็ว
อะไรอ่ะป้า
อะไรพี่ มันเต็มยังอะครับ เต็มแล้วเหรอ ผมต้องลงใช่ไหม โอเค
หาที่พักที่ไหนดีอ่ะ ดูให้ไหม รีไว้รีสอร์ท หรือจะไม่กางเต็นท์ป๊า
ใจเย็นปิ๊ก
ที่พัก
นี่ขึ้นชั้นครับ
ช้านะป๊าช้าช้า อย่าเร่งเครื่อง
มีลานข้างล่างด้วยเหรอวะ แต่ว่า ลานจัดลาน
เหมือนเคยมาเลยอ่ะป๊า
ไม่เคย
คล้ายๆภูทับเบิกเลย
เออ
มันคล้ายๆเลยอ่ะ PR เราจะ เจ็บป้า
ไอ้เหี้ยมันเบรกไม่ได้
โอ๊ยป้าเจ็บ
ความแน่เมื่อกี้
ป้าเจ็บ
ถ้าเบรกเมื่อกี้ความแน่ ใช่ นี่แล้วเราก็มาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะครับ ข้างบนมี สุยด้วย นี่ครับมุมเป็นมุมแบบบ้านรักไทยอ่ะด้านบนอ่ะเดี๋ยวเรามืดกว่านี้ก่อนเราก็กางเต็นท์กันตรงนี้ อันนี้ของไอ้ตู่มันที่มันเอารถเก๋งมาแล้วของผมอยู่นู่นของ น้องอยู่นี่ นี่เป็น ผมมาที่นี่ประมาณ3 รอบละแต่จริงๆครั้งแรกเลยนะที่นอน และครั้งแรกก็ที่
มาเดินอย่างนี้
มาเดินใช่แล้วดูผมแต่งตัวดิไง กางเกงรูปหมีหิมะ
ช่วย present
ถุงเท้าซานตาคลอสด้วย
มาแจกของขวัญ
อากาศเย็นมากคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
ระวังรถ
อินฟูท่านหนึ่ง
เออมึงแต่งเป็นอาฉินน่ะ
เออ ไม่
จริงเหรอ
อ่ะอาฉินน่ะ
เฮ้ยสวยว่ะเด้อพอมันอยู่ในกล่อง อ่ะ
เป็น prop
มึงสั่งหมูกระทะมาแล้วนะมึงมายืนอะไรหน้าร้านหมาล่า
หมูกระทะที่เราสั่งเป็น prop เป็น prop
เฮ้ยเขาถ่ายรูปกันเถอะ
ควันป๊าป๊าควันออกปาก
อุ้ยอุ้ย
ฟิกฟิกฟิกมานี่
เบาเบาลูก นี่กูกินอะไรเข้าไป
เอาว่า
ชื่อร้านพี่เขาชื่ออะไรนะ
หวัง
เนี่ย
วังเฉามาหั่นมาเฮ้ย
ที่เรากินอ่ะใช่ปะ
เฮ้ย
เอาอะไร
ไอห่อเขียวๆนี่ปะวะ
อะไรอ่ะ
ใช่ไหม
เออใช่
ใช่ไหม
กูไปงานแถลงบ่อย
อะไรไอห่อเขียวๆ
ห่อชา
ห่อจ้ะ
อ๋อต้าก็เอามาจากที่นี่นี่หว่า
อ้าวเหี้ยเมียหาย ถ่ายรูปอยู่มั้ง เดินก่อนก็ได้ไอพี่จูงมือฟิกหน่อย ไปหาเมียกูก่อน
ติดปะเฮ้ยออกอ่ะ ฟิกลองดิ
โอ้โห ไอ้ขี้บางฟันเหรอ
ออกปะน้องฟิกต้องเป่าเบา
น่าจะมีคนเล่นบ่อย
ผมมาถึงช่วงเย็นใช่ป่ะคนแบบเยอะมากแน่นมากแต่ตอนนี้ก็ อากาศเย็นแล้วก็
นี่มึงไลฟ์จริงเหรอ
ไม่
อัดคลิป
คลิป แล้วก็สวยครับ
มีความสุขแน่น
แล้วก็ได้กินหมั่นโถครับแล้วก็ขึ้นไปกินเบียร์ครับจะกินเบียร์แล้วก็จะนอน ใช่แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางต่อแล้วก็มาดูวิวของตอนเช้า
เนี่ยจะซื้อป่ะน้ำเปล่า ร้านไหนวะร้าน
พอละได้แล้วล่ะ
ลงตัวแล้วอ่ะ
อ๋ออีกอย่างนะครับที่นอนของเราเป็น จุดกลางเต็นท์เหมือนที่รวมพล biker คุณผู้ชม
เดี๋ยวตอนเช้าบินโดรนให้ดู
ตอนเช้าเป็นต้นให้ดูแบบคนเยอะมากแล้วก็ทางขึ้นก็ไม่ได้ยากหรอกแต่อาจจะตกใจนิดหน่อยก็พอไปได้ครับ สำหรับใครที่มาแล้วคิดว่าบ้านรักไทยจุดกางเต็นท์น้อยนะเพราะว่าก่อนมาผมก็หาข้อมูลเหมือนกันมันขึ้นอยู่ไม่กี่ที่มันขึ้นอยู่ที่เดียวเองมั้งแล้วผมก็ขึ้นไปวันนี้แล้วแบบ มันไม่ม
อ้าวนี่ร้านค้าเนี่ย
ีที่นอน เขาเต็มใช่ไหมผมก็เลยขับรถมาเรื่อยก็ขับไปทั่วมั่วซั่วไปหมดอ่ะก็เลยได้ที่นอนจริงๆลานกางเต็นท์เยอะมากๆครับถ้าใครมาก็ ไม่ต้องกลัว walk in ได้สบาย
ว่าเต็นท์นี่ซื้อคน
นี่เห็นไหมมันจะเห็นภาพประมาณนี้ เห็นต้นไม้เต็มเลยห้องน้ำเดินประมาณ500 เมตร
2 กิโล
อ๋อ2 กิโล
ระวังมือนะจะปิดกระจกนะ
มา
ระวังมือนะอย่าจับกระจกนะ
โอเค ไป เดี๋ยวขอลงรถไปทำหมูกระทะกินก่อนอากาศหนาวมาก
อุ่น
นี่ครับมันหนาวมากนี่เรามีผ้าห่มฟอยล์มาด้วย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะห่มเลยลูก
เขาเรียกอะไรนะ
ผ้าห่มฟอยมัน
อ่ะนอนก่อนนอนนอนนอน
กันหนาว
นอนเดี๋ยวจะห่มให้
นอนสบาย
เอ้าก็จะห่มให้ ลองดู
ลองแล้วมันไม่สบายอ่ะ
แต่มันอุ่นนะ
มันอุ่น
หนักอ่ะ
โอ้ยนะ อะไรลูกมันเบาๆ <laughs> นี่ผ้าห่มฟอยล์แก้หนาว ได้แค่ห่มผ้าห่ม
แก้ได้ที่ไหน
ช่วยได้
เดี๋ยวรอดูนอนเฉยๆอุ่นไหม
นี่อันนี้ผมซื้อที่ดีแคทลอนนะ
ร้อน
อันนี้ตอนแรกเอามาแค่อันเดียวแล้วเลยเพื่อนตามมาเลยฝากเพื่อนซื้อ
80 บาท
ผมสีเงินสีทองอยู่ด้านนอกโอเค80 บาทเองหาซื้อได้พกติดไว้ได้ใครที่เที่ยวหน้าหนาว นี่พรุ่งนี้เราตื่นเช้ามาดูหมอกแต่ลงไปข้างล่าง อ๋อ เดี๋ยว เดินทางต่อกันนะ พรุ่งนี้แล้วก็คืนนี้ก็จะนอนละ กินอะไรกันเสร็จแล้วเที่ยงคืนกว่าครับนั่งเพลินไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ตอนนี้เรารถก็มาถึงปางมะค่าแล้วครับกำลังจะเข้าไปนอนที่ป่ายเมื่อเช้าลืมเปิดคลิป ลืมอะไรก็วุ่นวายกันอยู่ก็เดี๋ยวเรา ไปที่ปาย ไปดูวิวกันเนาะผมไม่ได้ถ่ายวิวเลยเหนื่อยเดินทาง ค่ำไหนตอนนั่นจริงๆรถทริปจริงๆไม่มีจอง
ไม่มีจอง
ลักไก่ไปโคตรมัน
ไปเรื่อย
โอเคแต่ฟิกสบายแล้วฟิกนอนรถยนต์ไปกับเพื่อนผมแล้วแต่ว่าเพื่อนผมเดี๋ยวก็ กลับวันที่ไหนวันที่1ผมก็เที่ยวกันต่อแล้วก็ฟิกก็กลับมานั่งรถเหมือนเดิมแล้วนี่ผมก็ขับรถให้เพื่อน สลับกันขับไปเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ปายกันก็เป็นหน้าโอ้โหคนเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ที่นอนไหมถ้าไม่ได้ก็นู่นแหละครับเชียงใหม่
หืม
<laughs>
โอ้ ไกลอยู่นะ
โอเคแค่นี้แหละ
และนี่คือ ตุ๊กตากล่องจุ่ม ที่นำโชคเราในทริปนี้ ไม่มีคว่ำแน่นอน
อย่าเพิ่งติดนะกูว่าออกเลย
เฮ้ยก็นี่ไม่ติดคว่ำมา2 รอบเดี๋ยวมึงดูเลยถึงกรุงเทพก็ยังไม่คว่ำ
ขอให้สมพรปาก
ตอนนี้เราได้ที่พักที่หยุนไหลนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่ายังมีที่กางเต็นท์พอเหลือไหมค่ากางเต็นท์คนละ100 บาท แต่ว่าเขาบอกว่าเหลือที่ที่มันไกลห้องน้ำเพราะว่าตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่แต่เคยมา มันโล่งมากค่ะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีหมอกนะ เฮ้ยมันมีป่ะเธอหมอก ดูสภาพอากาศ อีกทีหนึ่ง แต่ว่ามันสวย แต่ก็สวยอยู่นะก็แบบหยุดไหลอ่ะ ก็หมอกไหลนิดนึง อากาศเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้อากาศไม่เย็นเลยตอนนี้4 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนแล้วก็จะไปเดิน ถนนคนเดินไปด้วยนะคะตอนกลางคืน อ๋อไปหาอะไรกินเหรอหากินที่ไหน อ๋อเดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินที่ถนนคนเดินกันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่ง ไปเจอกัน
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหยุนไหลแล้วนะครับผมสำหรับสายกางเต็นท์สายแคมปิ้งเนี่ยจะรู้ดีว่า หยุนไหลคือที่ไหนนะครับหยุนไหลคือเป็นเหมือนหมู่บ้านจีนยูนานอารมณ์คล้ายๆบ้านรักไทยแหละครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเห็นวิวภูเขา เห็นจุดสูงสุดเห็นเมืองปายทั้งเมืองครับแล้วค่ากางเต็นท์ก็คือ100 บาทนะครับห้องน้ำสะอาดนะครับบางห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นะครับถ้าใครมาปายแล้วไม่อยากนอนห้องพักแนะนำที่หยุนไหลเลยครับ
ตอนนี้ เราก็มาถึง ที่พักแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยมาก
หืม
โอ้ย
เป็นไรเหนื่อยเหรอ นั่งลงดิลูก
เป็นอะไรลูก
มันเจ็บ
กินเยอะเหรอ
กินเยอะแล้ววิ่ง
กินเยอะ กินเยอะแล้ววิ่ง
ไม่ใช่
ใช่
โอ้ย
เมื่อกี้ผมไปเดินถนนคนเดินมาครับ ก็ได้อะไรกินมาแบบนิดหน่อย นะฮะแล้วก็ คืนนี้ก็ รอดูวิวพรุ่งนี้เช้าแล้วไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายดาวเพราะดาวเต็มฟ้าเลย อากาศก็เย็นนิด หน่อยแต่ว่าคนแบบเยอะมากครับแบบ คือถ้าใครเคยมาหยุนไหลคือแบบเต็นท์เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีลานกลางเต็นท์กว้างๆเลยตอนนี้แบบแน่นเลยฮะ ค่ากางเต็นท์ที่หยุนไหลจะตกคนละ มามุมนี้ดีกว่า ค่ากางเต็นท์ที่หยุนไหลจะตกคนละ100 บาท นะครับก็
รวมทุกอย่างละคนละ100แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากเพลียขับรถมันไม่ไกลนะแต่โค้งมันเยอะมันเพลียมากเลยครับ จาก บ้านรักไทยมาที่ปายนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงไปที่เมืองคอง เชียงดาวเมืองคองสันปะเกียะอาลัมปาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูก่อน
โอเค นี่นะครับ สวยมาก เลย สวย หมอกเยอะมากเลย นั่นก็หมอกนู่นก็หมอกนั่นก็หมอก นู่นด้วย เห็นแล้วนู่น เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
อุ้ยมาบ้านบัวสิ
รีวิว
นี่คือกะเพราหมูกรอบไซส์ L นะครับแม่
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงข้างข้าง เซเว่นบ้าง อยู่ข้างๆเซเว่นครับ
ที่อำเภอ
นอนดูนิ่ง
ที่อำเภออะไร
ที่อำเภอปาย
หมูกรอบที่แท้ถูก
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่แบบที่เราทำ
อันนี้ดูเป็นหมูกรอบกว่าเมื่อคืน
ไม่เหมือนเมื่อคืนเหรอ
เอ้ยป้าชิ้นนั้นลูกขอชิม
ไม่ขอแล้วไม่ต้องขอ
อิ่มแล้วเนี่ย เยอะ คืออันละ
เผ็ด เฮ้ยไม่ใช่เผ็ด อร่อยดี
อร่อยนะ
ฮะ
อร่อย
ชิมหน่อย
เท่าไหร่นะ69
อันนี้หมูมันเป็นหมู
120
ของใคร120
ของกู
ก็ควรแหละ
ข้าวอย่างน้อยน่าจะ3ถ้วย 4ถ้วย3ถ้วยกว่า กระมัง ไม่ใช่กระมัง
คล้ายๆหยดเต็มกระมังสีส้มบ้านเราอ่ะ
ไม่ใช่